หว่านกล่องใส่ข้าวสำหรับหว่านใช่ไหมเครื่องมือใส่ข้าวสำหรับหว่าน
ครับครับ ครับเครื่องพ่นข้าว
ค่ะ ถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> นี่เราก็เอาข้าวใส่ไปเลยค่ะ
ข้าวอะไร
การหว่านข้าวนะคะ หว่านข้าวนะคะ ตามติดชีวิตชาวนานะคะ หว่านข้าวซ่อมนะคะทุกคนนี่หว่านคือการหว่านข้าวซ่อม นี่คือเมล็ดข้าวที่หว่านไปแล้วนะคะ ข้าวหมดแล้วคะ ข้าวหมดแล้ว อ๋อ เสร็จแล้ว หมดถุงแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็หว่านข้าวเสร็จแล้วนะคะ พี่เขาหว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว หว่านกันแดดร้อนๆเลยค่ะ ลุยตามร่องน้ำมานะคะ เป็นร่องน้ำที่ทำขึ้นเพื่อปล่อยน้ำออก ทิ้งนะคะ นี่ย่ำโคลนกันเลยนะคะ <laughs> เราถ่ายตอนย่ำโคลนนะคะนี่ใครอยากมาเล่นทุ่งนาแบบนี้ก็มาเลยนะคะ